สวัสดีครับ พบกันได้นะครับสำหรับคลิปจาก Fix Ink Channel นะครับ วันนี้มานะครับแนะนำวิธีการเปลี่ยนโปรไฟล์สีนะครับ ในเครื่องพิมพ์หน้ากว้างนะครับ บนในโปรแกรม MainTop นั่นเองนะครับ โปรไฟล์สีแต่ละโปรไฟล์จะให้สีที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนโปรไฟล์สีที่ตัว MainTop ได้นะครับทำให้สีออกมาตรงหน้าจอขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แน่นอนว่าในการใช้งานเครื่องปริ้นนะครับทุกชนิดนะครับ อาจจะต้องมีการปรับสีนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากความเข้มความสดอะไรต่างๆ แบบนี้ก็คือ แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ละเครื่องก็ออกแสดงผลไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนเรามีโทรศัพท์2เครื่องนะครับ ก็แสดงสีออกมาไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องมีการปรับนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำวิธีการปรับโดยการเปลี่ยนโปรไฟล์สีนะครับ แต่ต้องดูว่าเครื่องเราที่เราใช้อยู่ครับมีโปรไฟล์สีกี่ตัวนะครับ โดยสีเนี่ยมันจะออกมาต่างกันอยู่แล้ว ทั้งในเรื่องของความละเอียดที่แตกต่างกันนะครับ โปรไฟล์สีที่แตกต่างกัน ก็ทำให้สีที่ออกมาแตกต่างกันนั่นเองนะครับ รวมถึงรูปต้นฉบับนะครับ รูปต้นฉบับจะสวยหรือไม่สวย งานจะพิมพ์จะสวยหรือไม่สวย อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะเป็นในส่วนของโปรไฟล์สีเครื่องพิมพ์อะไรพวกนี้นะครับ ก็อยู่ในส่วนของตัวรูปต้นฉบับนั่นเอง อย่างอันนี้นะครับรูปต้นฉบับอย่างอันนี้นะครับ ปกติแล้วโปรไฟล์นะครับ เราก็จะส่งให้ลูกค้าเป็นแบบ ปกติเราถ้าเราไปส่งเครื่องเนี่ยเราจะทำให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือจะส่งพร้อมสอนการใช้งานนั่นเองนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะลงเองนะครับ เราก็จะส่งเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับ ก็คือ zip ไปนะครับ ปกติถ้าเราไม่ zip เนี่ยมันจะส่งทางโปรแกรมไม่ได้นะครับ เราก็คลิกขวานะครับ เพื่อแตก zip นะครับ อันนี้เป็น Windows 11 นะครับเนี่ยพอแตก zip นะครับ จะเลือกแตกตัว Extra เนี่ยจะเลือกแตกแบบไหนก็ได้ ถ้าแตกแบบไฟล์เนี่ยมันจะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แตกแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือให้มันเป็นชื่อเดิมนั่นเองนะครับมันก็จะแตกออกมาแบบนี้ หรือ double click ก็ได้นะครับ แล้วกด Extract to นะครับ Extract to แล้วก็เลือกว่าเราจะไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เวลาเราจะติดตั้งโปรไฟล์สีแล้วก็เลือกไปที่เราแตก zip ออกไปนั่นเองนะครับเมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็เปิดตัวโปรแกรม MainTop ขึ้นมานะครับมา double click ไปที่โปรแกรมไอคอนนะครับ มันก็จะขึ้นหน้ามาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับในโปรแกรมนี้ก็คือคลิปนี้คือผมมาเปลี่ยนทำในโปรไฟล์ของตัวเครื่อง Mate 80 Sublimation นะครับ ก็เข้าไปที่ไฟล์ก่อนนะครับ ก็คือเปิดหน้าต่างการหน้าการพิมพ์ขึ้นมาก่อนแบบนี้นะครับเนี่ยเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราว่าเราจะทำงานประมาณไหน จากนั้นนะครับ เราก็มาติดตั้งโปรไฟล์สีนะครับเป็น Print Setup ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งอันนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว โปรไฟล์สีที่เรา แตกไฟล์ไว้เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับก็จะเป็นอันนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะเจอตัวโปรไฟล์สีอยู่อันนี้นะครับ ก็กด Open นะครับ แล้วก็กด Save นะครับ เพื่อให้ทุกครั้งที่เราเปิดโปรแกรมมา มันจะเป็นโปรไฟล์นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ แล้วก็นะครับเลือกรูปมาเพื่อจะปริ้นนะครับ นะอย่างผมเป็นอันนี้ แต่ว่ารูปมันยังไม่ได้แปลให้เป็นไฟล์ TIFF นะครับ แล้วก็เอารูปไปเปิดที่ Photoshop ก็ได้นะครับกด Open with ก็ได้นะครับ จอนะครับรอแป๊บนึง เราก็เอาตัว รูปมาเปิดที่ Photoshop หน่อยหนึ่งนะครับเพื่อปรับสีคนนิดนึง ครับ นะครับรูปก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ไปดู ตัวขนาดนะครับที่ image size นะครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับมันยังหมุนอยู่ ก็นะครับเข้าที่ image size เนื่องจากรูปผมไฟล์ใหญ่นะครับกล้องอาจจะค้างๆนิดนึง มันยังกดไม่ได้นะครับ โปรแกรมยังค้างอยู่แป๊บนึงนะครับ นะครับกดได้แล้วนะครับ ก็คือเราก็เข้าไปที่ตัว image size เพื่อเช็คไซส์ของตัวขนาดของตัวรูปภาพของเรานั่นเองนะครับ อันนี้มันเป็น76เซนติเมตรนะครับ เราสามารถเปลี่ยนหน่วยตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราจะเอาเป็นพิกเซล เป็นเซนติเมตรนะครับ เป็นมิลลิเมตรนะครับ แล้วแต่เรานะครับ resolution ตรงนี้ถ้ามันเป็น 70 เราก็เปลี่ยนเป็น 300 นะครับ ผมก็จะทำให้มันเล็กหน่อย นะครับ เพื่อจะได้ไวไม่ต้องรอเหมือนเมื่อกี้นะครับ เพราะขนาดภาพมันใหญ่เกินนะครับ ก็เอาสัก A3 ก็พอนะครับ ก็คือ 29.7 นะครับ นะก็ประมาณนี้ก็กดโอเคนะครับ ของผมค่อนข้างจะช้านิดนึงนะ เพราะไฟล์มันขนาดใหญ่เกินนะครับ ก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่ง นะครับเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ค้างไปนิดนึงนะครับ ก็นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็เซฟไฟล์ออกไปนะครับเป็นไฟล์ทิปนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่โปรไฟล์สีนะครับสีจะได้ตรงนะครับกดเซฟ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ภาษาไทยนะครับ เพราะภาษาไทยเนี่ยมันจะมีสิทธิ์โอกาสที่จะประมวลผลผิดพลาดสูงนะครับแต่ว่าถ้าเราสะดวกแบบนั้นก็อาจจะใช้ได้นะครับ กดโอเคกดโอเคนะครับเสร็จแล้วในการทำไฟล์นะครับหรือ ถ้าเราจะต้องการปรับสีหน่อยนะครับก็แนะนำให้ไปที่ Image นะครับ คลิกที่ตัวรูปตัวนี้ก่อนนะครับมันก็จะเข้าตัว Image นะครับแล้วก็กดที่ตัวนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็กด Auto นะครับเราก็สามารถเร่งความสว่างความเข้มของสีได้นะครับจะเห็นว่าเราเร่งได้นะครับปรับ ตัวกราฟตัวนี้นะครับค่อยๆปรับ ตามที่เราต้องการนะในกรณีที่เราพิมพ์ออกมาแล้วสีมันเข้มเกินหรือว่าสีต้นฉบับเนี่ยมันจืดเกินไปนั่นเองนะครับเราก็ปรับสักหน่อยนึงนะครับก่อนจะเซฟออกไปประมาณนี้นะครับ นะก็เสร็จในส่วนของตัว Photoshop เราใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับไม่ต้องเป็นอะไรเยอะนะครับ ปิดไปก่อนนะครับมันจะได้ไม่ค้างนะครับ จากนั้นเราก็เอาไฟล์เข้ามานะครับเอาไฟล์เข้ามา ไฟล์ที่เราเอา เข้ามาเมื่อกี้อยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ไปที่ ดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ ผมหาโฟลเดอร์ไม่เจออันนี้ก็คือไฟล์ทิปที่เราเข้ามานะครับก็กด Open นะครับ ถ้าเราจะต้องการปรับให้เป็นขนาดของงานเลยแล้วก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคก็จะปรับให้เป็นขนาดของงานของเราที่เราตั้งมาเลยนะครับก็ไม่ต้องมาตั้งที่ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดนะครับ พิมพ์นะครับก็จะเป็นโปรไฟล์ที่เราเลือกนะครับสำหรับรุ่นเม80นะครับ ก็นะครับเลือกตรงนี้ เป็นอันนี้เลยนะครับมันก็จะสั่งพิมพ์ได้โดยตรงเลยนะครับ เราก็จะมาตั้งในส่วนของตัวความละเอียดนะครับก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ยิ่งต่ำนะครับยิ่งความละเอียดต่ำยิ่งเร็วยิ่งพิมพ์เร็วนั่นเองนะครับอยู่ก็เราอยู่ดูที่ว่าเราจะใช้ความละเอียดเท่าไหร่ในการพิมพ์นั่นเองนะครับอยู่ที่ความต้องการของเรานะครับยิ่งละเอียดสูงก็ยิ่งพิมพ์ช้านั่นเองนะครับแล้วก็โทนสีในแต่ละความละเอียดนะครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับดูที่เรา ต้องการนะครับว่าต้องการความละเอียดต่อจุด ต่อตารางนิ้วนะครับเท่าไหร่นะครับก็เลือกไปนะครับ อันต่อมาที่เราต้องปรับก็คือต้องปรับ auto size ตัวนี้นะครับเพื่อปรับให้ขนาดมันเป็นตรงรูปตรงนี้นะครับถ้าไม่ปรับมันจะเป็นค่าเดิมนะครับ อันอื่นก็ไม่ต้องปรับนะครับจะมีตรงนี้นะครับที่เป็นความสว่างนะครับตัวหมึกถ้าเป็นหมึกแบบเข้มพิเศษเนี่ย double เคมีเนี่ย มันก็น่าจะใช้อยู่ประมาณ3นะครับ ความสว่างนั่นเองตรงนี้นะครับหรือจะเลื่อนตรงนี้ก็ได้หรือจะใส่เลขตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่การปรับใดๆเราอาจจะแคปรูปไว้ก่อนนะครับเปิดเราตั้งแล้วมันไปกันใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะกลับมาใช้ในจุดเดิมนะครับ จากนั้นเราก็ติ๊กที่ตัว ถ้าเราปริ้นออกมาแล้วนะครับสีมันไม่สวยเราก็ติ๊กที่ตัว Adjust ตัวนี้นะครับ ลดเปอร์เซ็นต์สีลงไปในกรณีที่มันเข้มไปนะครับสีมัน over ไปแล้วก็ปรับสัก 85 นะครับเราต้องปรับทุกสีให้เท่ากันนะครับสีจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ และถ้ามัน over สีไหนเราค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นปริมาณหมึกที่ลงนั่นเองนะครับปรับสัก85 ก็พอหรือ 80 นะครับตัวนี้เป็นความเข้มนะครับ เป็นตัวเลื่อนเหมือนไอ้เมื่อกี้นี้แต่จะปรับเฉพาะสีนะครับ เราต้องพิมพ์งานออกมาอันนึงก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าสีมัน over ในสีไหนนะครับมันอยู่ที่รูปด้วยนะครับกับ คุณภาพของหมึกที่เราใช้ด้วยนะครับจากนั้นก็กดโอเคนะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็กดโอเคนะครับแล้วก็กดโอเคปริ้นได้เลยถ้าเป็นโปรไฟล์นี้นะครับก็กดปริ้นไปเลยกดโอเคนะครับ ถ้าเครื่องไม่ปริ้นเนี่ยเราต้องไปเช็คตัวโปรไฟล์ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันถูกไหมนะครับ อันนี้ก็โปรไฟล์แรกนะครับถ้าเป็นโปรไฟล์อีกอันนึงก็คือให้เราเข้า Print Setup ใหม่นะครับแล้วกดติดตั้งตัวนี้นะครับ แล้วเลือกตรงโปรนี่นะครับมันจะมี2แบบก็คือเป็นหมึกน้ำนะครับกับหมึก Eco Solvent นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้ง2อันนะครับโทนสีจะออกมาต่างกัน นะครับให้ดูว่า เราจะใช้แบบไหนนั่นเองนะครับ เราชอบสีแบบไหนนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับกด Save Default ใหม่ นะครับเพื่อให้เปิดเครื่องมาแล้วมันเป็นโปรไฟล์สีนี้นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่หน้าเดิมนะครับจะตั้งค่านะครับความเข้มมันจะเข้มมากนะครับอยู่ที่ 1.4 เลยนะครับเราก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับประมาณ3 3ถึง 3.5 นะครับอยู่ที่หมึกนะครับถ้าจะใช้หมึกธรรมดาก็ใช้แค่2อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความละเอียดนะครับด้านล่างนี้ถ้าจะปรับสีก็นะครับปรับให้เหมือนเดิมถ้ามันเข้มไปนะครับก็ประมาณ80ทุกช่องนะครับ คล้ายอันเมื่อกี้เลยนะครับเหมือนใช้งานเหมือนกันแต่จะต่างกันตอนพิมพ์เฉยๆนะครับ กดโอเค Auto Size นะครับจากนั้นกดโอเค ถ้าเป็นอันนี้ลูกค้าต้องกด Print to File อันนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็กด save ออกไปนะครับรอให้ครบ 100% นะครับ นะครับจากนั้นเราก็ไปกดโปรแกรม Print นะครับเปิดโปรแกรม Print ขึ้นมา ถ้าเป็นตัว เมตร80นะครับก็กดขึ้นมา มันก็จะเป็นโปรแกรม Print นะครับแบบนี้ นะครับโปรแกรม Print แบบนี้เราก็กดนะครับ Test Page ตัวนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ เลือกไปที่ตัวไฟล์ที่เราเซฟออกมาเมื่อกี้นะครับ แจ้งมาเมื่อกี้นะครับ เนื่องจากไอ้โปรไฟล์ตัวเนี้ย มันไม่ใช่ตัวของเครื่องนี้นะครับ ก็เลยต้องมาพิมพ์เฉพาะตัว test page นี้สั่งตรงไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็มากด test page แล้วมันจะขึ้นหน้ามาให้เรา browse เข้าไปนะครับ ก็จะพิมพ์ได้นั่นเองนะครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ เรามาทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนจะใช้ตัวเม 80 เนี่ยลูกค้าต้อง connect ตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์ตรงนี้หรือว่าพิมพ์ทาง Maintop นั่นเองนะครับ การพิมพ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราชอบสีสว่างนะครับ ก็ ให้เลือกตรงเมื่อกี้นะครับสำหรับการทำหลายๆสำเนาจะทำได้เฉพาะตัวพิมพ์ตรง กับ Maintop นะครับ ก็คือกดโอเคไปเลยนั่นเองพิมพ์ทุกว่าจะทำไม่ได้นะครับ ก็นะครับติดขัดด้านใดในคลิปนี้นะครับ มาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนโปรไฟล์และการแก้ไขสีกันนะครับ ก็นี่ property นะครับ แก้ไขสีตัวนี้นะครับ แก้เฉพาะสีเลยนะครับ ลดอันไหนมันออกมา over แดงเกิน แล้วก็ลดเฉพาะมาเจนต้ากับเหลืองนะครับที่เป็นส่วนผสมของแดงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ นะครับติดขัดด้านใดนะครับ ก็ add Line @fixink นะครับ สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ